ในลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญนะคะคุณครูสถาพรภูผาใจนะคะและคุณครูวิรัญญาทุวันกราบเรียนเชิญค่ะ สวัสดี น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนม สาม ทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะครับคุณครูนะครับคุณครูสถาพรอุหาใจนะครับแล้วก็คุณครู
วิรัญญาทุวันค่ะ
ครับ
เรียนท่านคุณครูที่ปรึกษา ระดับชั้นม สาม ที่เคารพนะคะแล้วก็ลูกๆม สาม ทุกคนนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำแนวทางในการเลือกในการ คิดอนาคตนะคะของนักเรียนที่จะเลือกแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะโดยนะคะอันดับแรกนักเรียนมี ในใจหรือยังว่าจะประกอบอาชีพอะไร นะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าโดยภาพรวมแล้วอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนะคะฟังนะคะคุณหมอ นะคะคุณพยาบาลต่างๆที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมหาสารคามหรือโรงพยาบาลที่ต่างๆทราบไหมคะว่าโปรแกรมหลักๆที่ท่านเรียนตอนม.ปลายคือโปรแกรม คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ นะคะและทีนี้ไม่ใช่แค่คุณหมอนะคะอาชีพคุณครูอาชีพตำรวจทหารเป็นเบื้องต้นนะคะแม้กระทั่งนะคะต่างๆที่นักเรียนมองเห็นอาชีพพื้นฐานที่สำคัญมาจากการเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะอยากฝากให้พวกเรานะคะเลือกแผนการเรียนนี้เพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพข้างหน้า นะคะยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนของเรานะคะมีห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ นะคะคุณครูมีคุณภาพห้องปฏิบัติการเคมี ที่ได้มาตรฐานคุณครูมีคุณภาพห้องปฏิบัติการชีววิทยา ได้มาตรฐานคุณครูมีคุณภาพ ห้องปฏิบัติการทางเทคโนโลยีห้องคอมพิวเตอร์ที่พร้อมสำหรับรองรับพวกเรา ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ที่มีคุณครูมีคุณภาพนะคะสังเกตไหมว่าโรงเรียนเรามีความพร้อมมาก ในการจัดแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะฝากให้ลูกๆนะคะได้คิดได้ตรึกได้ตรองจริงๆว่าแผนการเรียนนี้สร้างอนาคตจริงๆนะคะในโอกาสนี้เรามีแผนการเรียนเสริมอย่างหนึ่งก็คือแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งเป็นห้องพิเศษ เสริมขึ้นมาอีกห้องหนึ่งนะคะเดี๋ยวยังไงคุณครูสถาพรจะให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณครูวิรัญญาทุนวันนะครับหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับด้วยความพร้อมนะครับที่คุณครูวิรัญญาได้กล่าวไปนะครับในเรื่องของห้องปฏิบัติการนะครับในเรื่องของคุณครูนะครับในแต่ละสาขาวิชานะครับโรงเรียนผดุงนารีครับเราได้รับการคัดเลือกนะครับจากสพทนะครับให้เป็นโรงเรียนนะครับที่ได้รับนะครับเป็นศูนย์นะครับของโรงเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบนะครับโครงการนี้คืออะไรครับนะครับโครงการนี้นะครับก็คือเป็นโครงการที่นะครับมุ่งเน้นให้นักเรียนนะครับห้องเรียนปกตินะครับได้รับการส่งเสริมศักยภาพนะครับในด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับในโครงการนี้ครับเรามีการคัดเลือกนะครับด้วยความที่เป็นห้องเรียนปกตินะครับเราไม่มีการนะครับจ่ายค่าเทอมนะครับเพิ่มเติม นะครับเรียนเหมือนห้องเรียนปกติทุกอย่างนะครับทุกอย่างเนี่ยนะครับเราจัดสรรให้นะครับแต่ด้วยความเป็นโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบครับเราจะต้องมีนะครับการสร้างเครือข่าย นะครับเรามีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนแม่ข่ายของเรานะครับก็คือขอนแก่นวิทยายนนะครับก็จะให้เรื่องของการอบรมครูนะครับที่มาปฏิบัติการสอนนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็คณิตศาสตร์นะครับแล้วก็ ตัวของโรงเรียนเราเองนะครับจะต้องเป็นศูนย์ที่จะถ่ายทอดความรู้นะครับให้กับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนลูกข่ายของเราอีกสิบโรงเรียน นะครับโครงการของเราครับด้วยความที่เป็นโครงการเปิดใหม่นะครับเรามีนักเรียนรุ่นแรกนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวแทนของนักเรียนรุ่นแรกของเรานะครับที่พี่ม สี่ทับหนึ่ง นะครับรุ่นแรกเนี่ยครับเป็นรุ่นในตำนานนะครับรุ่นนี้จะต้องกล่าวขานเพราะว่าด้วยความที่รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นที่ทดลองใช้หลักสูตรนะครับหลักสูตรเหมือนกับห้องเรียนปกติก็จริงครับแต่เรามีการเสริมนะครับเพิ่มพูนประสบการณ์ต่างๆนะครับให้กับนักเรียนห้องเรียนนี้นะครับกิจกรรมต่างๆจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังนะครับพี่ๆเนาะนะครับตัวแทนนะครับของห้องม สี่ทับหนึ่งนะครับว่า กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์ของเรานะครับจะเป็นยังไงบ้าง นะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อจิวนะคะมาจากอ่าห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังจิตค่ะ ที่จะมา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเรียนและบรรยากาศในห้องเรียนนะคะการเรียนของเรานะคะจะมีรายวิชา สตีม เพิ่มเข้ามานะคะเพื่อเป็นการบูรณะความรู้ในชีวิตประจำวันเข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็ อ่ามีรายวิชาแลบนะคะเพิ่มเข้ามาเพื่อเป็นการทำกิจกรรมเข้าด้วยกันค่ะเข้าร่วมกัน ส่วน ในเรื่องของอ่าบรรยากาศห้องเรียนนะคะเป็นบรรยากาศที่ เพื่อนๆทุกคนตั้งใจเรียนกันมากค่ะแล้วก็ ทุกคนตั้งใจทำกิจกรรมร่วมกัน มี ครูผู้สอนที่น่ารักคอย คอยเอ่อ ค่ะคอยสอนพวกเราค่ะให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเราค่ะ ส่งไมค์ต่อให้กับพี่ไอค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับเรื่องของหลักสูตรเรานะครับมีการเพิ่มรายวิชานะครับตั้งแต่เทคนิคปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับรวมทั้งวิชาสตรีมนะครับที่เราจะได้เรียนการบูรณาการนะครับของรายวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับแล้วเราก็จะมีในเรื่องของวิชาโครงงานบูรณาการนะครับในระดับม ห้า นะครับมีวิชาสัมมนาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จัดประสบการณ์นะครับให้กับนักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์นะครับแล้วก็มีในเรื่องของการนำเสนอโครงงานนะครับหลักสูตรเราก็เทียบเคียงนะครับคล้ายๆกับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะครับอ่าต่อไปนะครับกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับพี่ไอซ์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ไอนะคะ อยู่ม สี่ทับหนึ่งห้องเรียนพลังศิลป์ค่ะ นอกจากห้องเรียนเราจะมีเอ่อ STEAM เข้ามาแล้วก็มีแลบนะคะ ห้องเรียนของเรายังมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้นอกสถานที่กันด้วยนะคะ มีสถานที่มากมายที่พวกพี่ได้ไปกันมาแล้วนะคะ พี่ขอยกตัวอย่างเป็นมีไปมหาวิทยาลัยมขอนแก่นนะคะมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ แล้วก็มีไปทำแลบวิชาเคมีนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็ได้ไปดูผีเสื้อตอนกลางคืนกันด้วยนะคะ แล้วก็เรามีกิจกรรมอีกมากมายนะคะ ที่เป็นกิจกรรมที่ได้เกียรติบัตรสำหรับน้องๆที่อยากเก็บเกียรติบัตรเข้า portfolio นะคะ ก็มีเกียรติบัตรให้น้องๆทุกด้านนะคะ ที่สามารถใส่ portfolio ได้นะคะ แล้วก็ห้องเรียนพลังศิลป์ของเราจะมีไฮไลท์พิเศษนะคะก็คือค่ายสำหรับห้องเรียนพลังศิลป์นะคะ ก็คือเป็นค่ายที่จัดขึ้นมาเฉพาะของนักเรียนพลังศิลป์เลยนะคะ ก็จะไปจัดเป็นที่นอกสถานที่นะคะ แต่พี่ขอไม่บอกนะคะว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ เชิญพี่กาเลยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับที่พี่ไอเล่าไปนะครับเราด้วยความที่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์รุ่นแรกครับเราจะต้องมีการจัดหลักสูตรนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับให้กับโรงเรียนลูกข่ายนะครับอีกสิบโรงเรียนในจังหวัดมหาสารคามนะครับดังนั้นกิจกรรมของเราก็จะมีการเสริมนะครับในเรื่องของประสบการณ์นะครับในเรื่องของการศึกษาดูงานนะครับเรื่องของการทำปฏิบัติการนะครับในระดับอุดมศึกษาต่างๆนะครับโดยเรามีความมุ่งหวังนะครับว่านักเรียนในห้องเรียนเรานะครับจะมีการสะสมตัวประสบการณ์นี้นะครับในรูปของตัวใบเกียรติบัตรนะครับเรื่องของการแข่งขันต่างๆนะครับเพื่อเราเตรียมความพร้อมในการที่จะเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่นนทการครับ
ครับ สวัสดีครับผมพี่ชื่อนนทการครับชื่อเล่นชื่อการ พี่จะมาเล่าความรู้สึกที่พี่ได้มาเรียนอยู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์นะครับ พี่มีความภูมิใจและประทับใจมากที่ได้มาเรียนในห้องเรียนนี้ เพราะว่าตอนม สาม พี่ได้อ่านหนังสือแล้วก็พยายามทุกวิถีทาง ที่จะทำให้ ได้เข้ามาศึกษาในห้องเรียนนี้ เมื่อพี่ได้เข้ามาแล้วเพื่อก็พี่ก็ได้ บรรลุจุดประสงค์อย่างที่ได้ตั้งไว้ก็คือ รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนามากขึ้น เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จะมีทั้งเป็นทฤษฎีและปฏิบัติการ แต่ส่วนมากห้องวิทย์พลังศิลป์ของเราจะเป็นปฏิบัติการมากกว่า และสิ่งที่สองที่พี่ได้ก็คือ ความรับผิดชอบ การจัดแบ่งเวลา สามก็คือเพื่อนมิตรภาพที่ได้ สี่ครูที่ปรึกษาที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับ นักเรียนกับพี่ๆทุกคน พี่ก็เลยอยากจะบอกให้น้องๆว่าถ้าใคร อยากเข้ามาเรียนในห้องเรียนวิทย์พลังศิลป์นี้ ก็ให้พยายาม อ่านหนังสือมากๆ พี่อยากฝากบทกลอนว่า ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ขอบินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
อ่านะครับ อันนี้คือห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์นะครับ นักเรียนที่สนใจนะครับอ่าเราจะคัดเลือกโดยนะครับ อันดับที่หนึ่งถึงสี่สิบนะครับ ที่สอบคัดเลือกได้นะครับ เราจะได้มาเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์แล้วก็ที่สำคัญครับในการเลือกอันดับนะครับ นักเรียนจะต้องเลือก วิทยาศาสตร์พลังศิลป์อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งก่อนนะครับอ่าเพื่อเป็นตัวพิจารณาอันดับแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือแผนการเรียนอื่นๆนะครับ แต่เราจะพิจารณาอันดับหนึ่งถึงสี่สิบแล้วก็นักเรียนที่เลือกนะครับ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์นะครับพรุ่งนี้เนาะเราติ๊กนะครับวิทยาศาสตร์พลังศิลป์อันดับหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึงต่อกับคุณครูสถาพรนะคะ เมื่อกี้เลือกอันดับไหนก่อนคะ
อ่าเลือกอันดับหนึ่งครับต้องอันดับ
เลือกอันเลือกอันดับหนึ่งจะได้อยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์พลังศิลป์นะคะ หลังจากนั้นรองลงมาก็จะอยู่เป็นห้องวิทย์คณิตปกตินะ แต่ณใดๆก็ช่าง สัปดาห์หน้า จะเป็นการรับสมัครของห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และสิ่งแวดล้อมนะคะ ระดับชั้นม สี่ นะคะ ฝากลูกๆอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ และสมัครก่อนแล้วค่อยอ่านหนังสือนะคะ สรุปณเวลานี้หนึ่ง เลือกโปรแกรมค่ะ
ครับอ่า
ลำดับที่หนึ่ง
ก็วันครับเลือกโปรแกรมนะครับอ่า
เลือกโปรแกรมอะไรก่อนคะ
วิทยาศาสตร์พลังศิลป์นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับ
ลำดับที่หนึ่งจะได้อยู่ที่ห้องสี่ทับ หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
ต่อจากนั้นห้องวิทยาศาสตร์ทั่วไป จะได้อยู่ห้องม สี่ทับสองถึงสี่ทับ สี่
สี่นะครับ
ส่วนสี่ทับห้าเป็นวิทย์คณิตและก็เป็นห้องปัญญาภิวัฒน์ นะคะและก็ห้องสุดท้ายวิทย์คณิตก็คือห้องพิเศษก็คือห้องสี่ทับสิบห้านั่นเองค่ะ
สิบห้า นะครับสัปดาห์หน้านะครับวันที่สิบนะครับเริ่มรับสมัครของห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์นะครับ เอส เอ็ม ที อี นะครับนักเรียนก็ไปสมัครเยอะๆนะครับแต่ถ้านักเรียนคาดหวังนะครับจากห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์นะครับ เอส เอ็ม ที อี นะครับห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์นะครับก็ขอเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่นักเรียนจะเลือกเป็นอันดับหนึ่งนะครับอ่านะครับสำหรับการสอบรอบปกตินะครับสำหรับ
สำหรับวันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะขอจบการอภิปรายขอจบการแนะแนวทางในการเลือกแผนการเรียนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ